มีบ่ความคิดว่า โอ้เฮาชีวิตวัยรุ่นเฮาน้อยใจเด้เฮาบ่ได้ไปลิ้นนำหมู่บ่ได้มีหมู่หลายบัดนี้บ่มีเนาะ
บ่
บ่มี
บ่เคยน้อยใจจักเทื่อ
เพราะว่าวัยรุ่นบางคนผัดมัก ลิ้นไปลิ้นอยู่หั่นอันนี้มีการซุ่มแซวกันตำกินตำกินหยังหั้นนะ สำบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสู่คนเด้อ ยามแลงๆท่านผู้ชม ยังอยู่ในบ้านน้องคำท่านผู้ชม ยามแลงเห็นเพิ่นหดผักเฮาก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ ความเป็นอยู่ของน้องเพิ่น ถือว่าแดดออกแล้วยามแลงมื้อนี้ท่านผู้ชม น้องคำยังมือสบายดี FC นะ
สบายดี
หดผักบ่
โดยหดผัก
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งน้องเพิ่นหดผักก่อนท่านผู้ชม เป่งน้ำหน่อยเรา สวนผักสวนครัวน้อยๆ
ผักกะไก่ ไก่น้อย
โอ
เข้ามาหากินหั้นนะ
้ เราได้เอาแยงมาอ้อมไว้ได้เนาะ
นี่แหละ แม่นเฮ็ดสวนผักอยู่บ้านน่ะแนวนี้แหละ ไก่เฮ็ดเบิด
โอ้
นั่นแหละจึงสิไปเฮ็ดอยู่แคมเซหั้นนะไก่มันลงบ่ฮอด
เคมเซ่นี่ก็ได้เฮ็ดหัวอ้อมเหมือนกันเนาะ
แม่น แต่ไก่มันบ่พิลึกปานใดอันนี้เฮ็ดอยู่บ้านละไก่เจ้าของนี่แหละ
โอ้ อันนี้ แคมเฮือนนี่ คันเฮ็ดอยู่แคมเซ่อยู่นั่นแหละสิปลูกผัก แบบเอาไปกินเองบ่หรือไว้ขาย
คันหลายก็ขาย
ขายเนาะลงขายตลาดพอได้อยู่เนาะ
เบิ่งผลมันแบบคันงามแล้วก็เอาไปขาย
โอ้
คันขี้ร้ายเอาไว้กินเองหั้นแหละ
เป็นสวนผักสวนครัวแคมเฮือน น้ำนี่เฮาตั้งใจเป่งมาคอยเนาะ
โดย
<laughs>
คันเป่งแห้งกะ ค่าน้ำหั้นแหละ เขาเจ้ามาเก็บก็หลาย
เซฟ ยันมันหมุนแห้งเนาะ
แม่น
เปิดแห้งหมุนแห้งก็เสียเงินหลายเดือนหนึ่งเท่าไรซะปกติ
บางเทื่อก็30
โอ้30 30,000 กีบ
30แล้วก็บางเทื่อก็เป็น5เลย
โอ้ บางเดือนเขาใส่หลายเนาะ
แม่น
มีต้นบักฮุ่ง ต้นบักฮุ่งเพิ่นก็หลายเด้อท่านผู้ชม บริเวณเฮือนเพิ่น
สิได้ผักตอนออกทำอิฐงามงาม
โอ้
อันนี้ละไก่
ไก่มาสะมื้อเนาะ
แม่นไก่มาสะเบิด
ไก่หลาย ไก่น้อย คันปลูกอยู่ลุ่มบ่มีไก่ปลูกแบบ คือปลูกอยู่ลุ่มนี่เฮาปลูกไปเฮ็ดเป็นการค้าเลยได้บ่ ปลูก
ก็ได้คือกัน
เน้นแบบปลูกขายเลยนะ
ก็ได้คือกันคันเราเฮ็ดนะ
ได้เนาะ คันเน้นเป็นการขายนี่คิดว่าเอาหยังมาปลูกจังได้ ใช่นะ
ผักกาดนี่แหละ
ผักกาดเนาะ
เออแต่ส่วนหลายเขาเจ้าอันแถวบ้านนี่ผักบัวผักหอม
โอ้ พอได้ขายแบบขายลงตลาดหั้นนะพอได้มีรายได้เข้าครอบครัวเนาะเป็นพวกผักกาดเนาะ
แม่น แม่น
พวกมักถั่วมักแตงนี่ซะ
เออมักถั่วมักแตงก็ได้แต่มักแตงบ่ค่อยได้ขายปานใดดอกแต่มักถั่วได้ขายอยู่
อืม ถือว่าได้ขายอยู่ประเภทนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าตามเศรษฐกิจตามมัน หมู่บ้านเพิ่นกินหั้นนะ แต่หลังจากนี้เราสิได้เฮ็ดแล้วเนาะ
แม่น
สิได้ปลูกได้บ่แม่นได้สานพากระจาดพาหยังข้างในบ่หรือว่าเอาแยงเอา
บ่สานก็ได้ บ่ตัดไม้ไล่นี่แหละเฮ็ด
มาซ่อนแบบนี้บ่
แม่นแหละ
โอ้แต่ว่าเขาป้องกันสัตว์ใหญ่เนาะแต่สัตว์น้อยนี่ถือว่าบ่ลงบ่ฮอดเนาะ
แม่น สัตว์น้อยนี่บ่ได้แถวแคมน้ำ
แถวนั้นเนาะแบบพวกไก่พวกเป็ดยังบ่ฮอดพุ่นเนาะ
แม่น แม่นลงบ่ฮอด
โอ้นี่กันพวกงัวพวกแบ้นั่นเนาะ
แม่นแหละ
โอ้ ไป นอกจากเฮ็ด สวน เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่มีความคิดอยากเฮ็ดอย่างอื่นอยู่บ่แบบอาชีพนะ อาชีพที่ตัว เองคิดว่าโอ้เฮาอยากเฮ็ดตัวนี้อยากเฮ็ดตัวนั้น มีอยู่บ่ในหัวนะ คิดอยู่บ่
คิดอยู่
เป็นแบบใดอยากเฮ็ดแบบ
อยากแบบ อยากเฮ็ดร้าน
โอ
อยาก้ ขายเครื่อง
โอ้
ในหัวได้แบบคิดอยากขายเครื่องอยากขายแบบพวกประเภทแบบอันกินบ่เครื่องนุ่งบ่หั้นนะ
โอ้ เป็นห้านขายเครื่องแบบขายเครื่องทั่วไปเนาะ
แม่นแหละ
แบบขายเครื่องใช้ ในชีวิตประจำวันเฮาเนาะ
แม่น
ห้านขายของชำว่าง่ายว่าเปิดห้านขายเครื่องขายของแล้วก็มีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินขายพร้อม
อืม แม่น
อ๋อเฮาเฮ็ดของกินนี่เฮาเฮ็ดเองเนาะ หรือว่าเฮ็ดได้เนาะเฮ็ดขายเนาะ
เฮ็ดได้อยู่
โอ้นั่นอันนั้นคือความคิดความฝันเคยคิดไว้เนาะ
แม่น
แต่ตรงนี้ต้องใช้งบหลายเลยเนาะ คันเฮ็ดอยู่ไสเฮ็ดอยู่ในดินเฮานี่บ่หรือว่าแถว
แม่นแหละเฮ็ดอยู่ดินนี่ก็ได้
โอ้มีบ่คนมาซื้อแถวนี้ก็มี
มี
มีเนาะ
ของเขาเจ้าตลาดแหละคันมันอยู่ไกลแล้วเขาเจ้าก็มาซื้ออยู่นี่
โอ้
นะ
นี่คือความฝันแน่เนาะ
แม่นแหละ
ฮ้านน้อยๆดินเจ้าฮอดหัวผู้ใดเนาะล่ะเนาะ
โดย
ออกนอกหัวนั่นดินเขาบ่
ดินเขา
มองแถวเล่าเนาะ
แม่นแหละ
โอ้นี่คือ โอ้คนมันต้องมีความฝันแน่เนาะนอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนกะน้องคำเพิ่นก็มีความคิดความฝันอันอยาก เปิดร้านขายของซ้ำเนาะขายเครื่องขายของเฮ็ดของกินขายเนาะล่ะเนาะ
แม่น
คันแบบนั้นเฮาก็สิบ่ได้ไปไร่ไปสวนแน่เนาะ โดย นี่คือความฝันของเราท่านผู้ชมเนาะ ก็คือว่าแล้วไผก็อยากมีแล้วความฝันแต่ว่าอู้เฮ็ดร้านนี่ก็ลงทุนหลาย
แม่น
ยิ่งซุมื้อนี้ โอ้ใส่งบหลายเขาเห็นเขาลงทุนใส่ร้านนะ ซื้อของนะเฉพาะ30ล้านนี่ก็เห็นน้อยๆเดียวนึงเครื่องขายนะ
แม่น
ก็จำนิดเดียวนึงแบบสิว่าเด้อ ไม่เบิ่งแล้วปาตัวน้องบ่ลงทุนซึ่งต้องได้ใช้เงินหลาย บัดนี้ว่าตู้แช่ตู้เย็นอีก โอ้อ้ายเบิ่งประมาณ50-60ล้านเราลงทุนใส่นะ
แม่น
ยังน้อยๆเดียวได้นะหารเรานะ โอ้ของเพราะว่าเงินเฮามันเฟ้อเด้
แม่นแหละ
ณปัจจุบันนี้เงินเฟ้อบัดนี้ของนำเข้าบัดนำเข้าจากทางต่างประเทศหมดเด้
แม่น
บ่ว่าจะเป็นเวียดนามไทย ทุกอย่างเฮาซื้อเข้ามาหมด มันเลยแพงบัดนี้
แม่น
ลงทุนหลายซุมื้อนี้ คันเงินโอ้เงิน50ล้านนี่แทบจะพอแต่น้อยเดียวเนาะ โอเคโอเคนี่คือความฝันของน้องเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเนาะ นอกจากเปิดร้านขายเครื่องมีบ่แนวอื่นเด้แนวอื่นก็มีบ่
ก็เศรษฐกิจแบบ เฮ็ดปลูกผักปลูกหยังนี่แหละ
แบบนี้จะบ่ใช้ทุนหลายเนาะ
แม่น
แล้วก็บ่หนักปานใดบ่หนักเกินแบบปลูกผักปลูกหยังขายลงตลาด
แม่น
โอ้ต้องเป็นรถจักร
<laughs> เรียนก่อน
<laughs> น้องคำนี่บ่เป็นรถขับมอเตอร์ไซค์บ่เป็นท่านผู้ชมโอ้อุกใจนำลาวเลย ลงวัดก็ย่างบ่ไกลบ่ย่างไปวัดนี่
ย่างเอา ก็ธรรมดาเคยย่างไปแล้วอะนะ
โอ้
บางคนเขาเจ้าก็ว่าไกลเราผู้เคยย่างก็บ่ไกล
ไปตลาดนี่ก็ย่างไปแล้วเนาะ
ย่าง
โอ้อย่างน้อยก็รถถีบก็ยังดีเลย <laughs> ก็ซั่นได้รถถีบไฟฟ้าเนาะ
อืม
มีรถถีบไฟฟ้ารถถีบไฟฟ้ามันบ่แฮง รถจักรนี่เคยขับแล้วเนาะเคยเฮียนบ่
เคยเรียนอยู่แต่ล้ม
ล้ม แล้วเลยปาเลยเนาะ
ล้มแล้วเลย
ปาเลยเนาะบ่จับเลย
แม่น
มันแห้งเลยรถเด้แห้งบัดนี้เฮาตื่นเลยแล้วเลยย่านใจท้อแล้วบ่เป็นรถเลย
แม่น
ถือว่าขับรถจักรบ่เป็นเลยณปัจจุบันนี้ หลุดจากรถจักรมาก็เป็นรถไฟฟ้า
อืม
ถ้าได้รถไฟท่าน รถไฟฟ้ามันเป็นรถถีบเด้ รถถีบไฟฟ้านะ มันจะง่ายมันบ่ไวมันบ่แห้งอีก อ้ายว่าเป็นเจ้าบ่ย่านดอกตัวนั้นคันใดคันนั้นนะ โอ้สบายไปตลาดเด้สบายไปตลาดสบายไปวัดไปว่า ลงวัดลงจักหันมาหยังอะนะ บ่แห้งอ้ายเด็กน้อยเขาขับเขาก็ยังขับได้เด้เพราะว่ามันโนนๆนี่มันก็กำลังตีมันความแห้งมันก็ลดลงเลยเด้
อืม
บ่ตื่นตัวนั้นอ้ายว่าเป็นรถเขาเจ้าได้นะ แต่ว่ารถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ก็ราคาระดับ7,000 บาท 8,000 บาท 9,000 บาทแล้วก็หมื่นก็มีประมาณนั้นแหละ 7-8 ล้าน 5 ล้านปลายก็มี6 ล้านปลายก็มีแต่ละรุ่น คือรุ่นของอ้ายซื้อคือรู้สึกว่าจะเป็น7,000นี่แหละของอ้ายซื้อ พอดีงามไปตลาดไปเนาะ บ่ได้เปลืองน้ำมันอีก แล้วเจ้าก็สิบ่ย้านอีกคันใดแบบนั้นนะ สบายสะดวกสบายไปตลาดไปซื้อของอยู่ของกินเนาะ ถ้าได้นี่เป็นอ้ายว่าคือสิบ่ย้านดอก <laughs> โอ้ยเฮียนรถจักรล่มแล้วนั่นเลยเนาะ
โดย
ล่มแล้วบ่จับเลยบัดนี้ปะเลย ลำบากดอกไปตลาด บัดสิไปตลาดไปซื้อของอยู่กินน่ะย่างเลยบ่
ย่างเอา
โอ้ หนักเลย <laughs> คิด
ไปตลาดมื้อเช้านี่ก็ย่าง <laughs> ย่างไป
คิดอยู่บ่ว่าอยากกลับมาจับรถจักรอีกคิดอยู่บ่
คิดอยู่หาคนสอนอยู่ <laughs> หมู่คู่เขาเจ้าก็คาเวียกเขา
<laughs>
อยากให้เขามาสอนให้กะ
รถเจ้าบ่รถเก่าแล้วมันหนักบัดนี้เห็นบ่
แม่น
เฮาเข้าเลขเข้าเกียร์ก็ยาก
แม่น
เฮาไอ้ คอนโทรลก็ยาก อ้ายเบิ่งอ้ายขับเบิ่งเมื่อกี้นี่มันเลยเฮ็ดให้เจ้าเฮียนยากคันเจ้าได้รถใหม่ๆบ่มันขับมันก็ม่อนมันก็ไวมันก็สบายอีก
แม่น
แต่อ้ายว่าเจ้าต้องรถไฟฟ้าละ รถไฟฟ้าเข้ามานี่ถือว่าสะดวกเลยชีวิตเจ้านะ เพราะว่า มันบ่แห้งเด้ มันพอแต่บิด แล้วก็ตืดไปในน้อยเดียวหนึ่งถือว่าเป็นนะ อ้ายว่าเจ้าบ่ย้านคันมีรถไฟฟ้านะ เพราะว่ามันบ่ได้แห้งแล้วก็บ่ได้ไวอีก พอแต่บิดมันไปแห้งเฮาก็เบรกเฮ้ยเฮาผ่อนคันเร่งเฮาก็เบรกเอาเสียงมันก็บ่ดังเฮาก็บ่ตื่นอีก <laughs> รถจักรสิตื่นเด้อเนาะ ท่านผู้ชมเฮาก็หากะฮู้ว่าน้องเพิ่น บ่เป็นรถว่าโอ้ตายแล้วเนาะ ลำบากดอกใช้ชีวิต เฮาก็ซ่ากว่าหมู่
แม่น
เฮาบ่เป็นเด้ หมู่ขี่ปื๊ดไปแป๊บเดียวนี่มาแล้ว เฮาปัดย่าง เบิ่งย่างไปตลาดนี่ ประมาณ 400-500 เมตรไปเลยเนาะ ย่างไปตลาดไปวัดนี่ใกล้เติบอ้ายว่าอยู่ลุ่มพุ่นเนาะ
อยู่ลุ่มพู้นแหละก็ใกล้แคมเซคือกันวัด
ประมาณ 7 โอ้ เกือบเข้าลักหนึ่งพุ่นเด้ ย่างไป <laughs> โอเคโอเคนี่ก็คือเรื่องราวของน้องคำท่านผู้ชมเนาะเฮาสิให้ท่านผู้ชมรู้จักแต่ละขั้นแต่ละตอนแล้วก็แต่ละมุมแต่ละนั่นเนาะ คือน้องเพิ่นก็บ่เป็นรถจักรท่านผู้ชมขับมอเตอร์ไซค์บ่เป็นเนาะ ก็ได้แต่ย่างไปซื้อข้าวซื้อของเฮียนเทื่อนึงก็รถล้มแล้วก็ แล้วเลยปะเลย ย่านเลย <laughs> โอ้สำหรับบ่าวจอยคิดว่าคันเราน้องเราได้รถไฟฟ้านี่ถือว่าโอเคละสะดวกสบายเลยละ คือสิบ่ย้านดอกได้รถไฟฟ้านี่มันบ่อันตรายเลยท่านผู้ชมเนาะ เป่งอาบแต่ละเทื่อก็เป่งใส่นี่บ่
แม่นแหละ
อ๋อบ่ได้เป่งใส่กระถางใหญ่ๆเนาะ มันก็ต้องได้เป่งเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย นะเนาะ <laughs>
เต็มมานี่แล้วก็ พอแล้วอาบ
โอ้ ประหยัด โอ้เต็มนี่ก็พอแล้วบ่จอยนี่เป็นก็ อาบน้ำเป็นกระพุ้ยพุ่นแล้วเป็นกระถางใหญ่ๆพุ่นแล้ว อาบน้ำด้นนะบ่จอยเด้อน้องเราอาบเต็มกระถางนี่ก็พอโอ้เพิ่นประหยัดประหยัดแม้กระทั่งน้ำอาบ โอ้บ่ไหวแล้วบ่จอยนี่เพราะว่าเพิ่นโอ้ ผลึกก็เด้อ อันนี้เป็นดอกไม้บ่หรือเป็นผัก
สตรอเบอรี่
นี่อันใด
แม่น
โอ้ ผักสตรอเบอรี่ มีหมากสตรอเบอรี่ บอนมีบอนพร้อมได้สวนเพิ่น
บอนหวาน
บอนหวานบ่นี่
นี่แหละ กินตำมะฮุ่งก็ได้เด้
โอ้จะคือทูนเนาะหาบ่แม่นทูนติ
แม่น จักเราก็บ่รู้คือกันแต่เขาเจ้าว่าบอนหวานเขาเจ้าว่า
โอ้บอนหวาน
อืม
เดี๋ยวว่าคือสิบ่แม่นดอกทูนทูนก็คล้ายๆกัน
อืม
ทูนก็กินได้เลย เครื่องใช้เฮือนน้องคำนี่ มีแต่ของเก่าๆเลยท่านผู้ชมเลยแบบของโบราณเลยเนาะ
สมัยอีพ่ออีแม่
สมัยแต่อันนี้มันหัวหยังไงล่ะนี่ตัวนี้นะ มันเป็นหัวหยัง
เขาเอิ้นว่าหม้อแบบเขาเจ้านึ่งหน่อหมอกหน่อไม้อีสังหั้นนะ
ตัวนี้ได้ตัวนี้นะ
อันนี้นี่ จักเอิ้นว่าหยัง
จะคือหยังจะคือหัวจรวดนี่แหละ
ว่าอันนี้ก็บ่รู้คือกัน
จะคือหัวระเบิดสมัยก่อนเนาะ
แม่น
ท่านผู้ชมส่ง เป็นโยมไหมเนาะ
นั่นแหละแม่น
อารมณ์เป็นโยม อันนี้ก็คือหม้อต้มเหล้านี่ก็ เห็นบ่
อืม อันนั้น
แต่เป็นหม้อสมัยก่อน
หม้อร้อน
โอ้
เป็นหยัง
มีแต่ของโบราณเนาะ
<chuckles>
<laughs> แต่พ่อแต่แม่พุ่นละแต่ปู่แต่ย่าพุ่นเนาะ
แม่น
นับตั้งแต่หม้อนี่ก็แม่นนี่หม้อเก่าๆรุ่นเก่าแล้วหม้อแบบนี้ ทรงแบบนี้ ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ก็
22
22โอ้บ่แม่นเนาะ27เนาะ22เนาะ
22
22ปี ก็ยังวัยรุ่นหั่นละ22ปี ชีวิต22ปีนี่วัยรุ่นเฮานี่ได้ไปลิ้นไปเที่ยวนำหมู่บ่ กลางค่ำกลางคืน บ่ได้ไปเนาะ
บ่ได้ไป ตั้งแต่ออกโรงเรียนมาบ่ได้ไปเลย
อ๋อ
มีแต่เช้าไปเฮ็ดเวียกค่ำมาแล้วก็เฮ็ดกินเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วก็นอน ตื่นเช้ามาก็ไปเวียก <chuckles>
ถือว่ามีแต่หน้าเวียกหน้างานเนาะ
แม่น
มีแต่เฮ็ด
คันตอนยังเรียนมีอยู่ไปหลิ้นนำหมู่นำคู่หั้นนะ
สมัยเรียนหมู่คู่เนาะ
แม่น
หมู่คู่สมัยเรียนณปัจจุบันนี้ยังติดต่อกันอยู่บ่
บางคน
บางคนเนาะเพราะว่า
คันสิสนิทอีหลีก็มีคนเดียว
โอ้ กะหมู่ ว่าตามความจริงหมู่นี่ บ่จำเป็นต้องหลายดอกขอให้แต่จริงใจต่อกัน
แม่น แม่นความ
คนหนึ่งก็ตาม แต่ขอให้จริงใจทั้ง
มัน หลายคนเลยยากอ้ายเอ้ย เฮาว่าหั้นแหละหลายคนเลยยาก เฮาคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเดะ
โดย
คนเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพุดเขาเจ้าพุดอยากไปหลิ้นแบบหมู่ชวนแบบเฮาบ่ไปหมู่ก็ร้าย
<laughs>
หั้นนะมันเป็นแนวนั้นอีก
แน่นอนแล้ว แน่นอนแล้ว เฮาบ่ไปหมู่ก็ว่าเฮาไปหมู่ก็ว่าอีก
อืม แต่อยู่เดี๋ยวนี้ก็ม่วนคือกันอยู่กับพ่อกับแม่นี่ก็ ค่ำมาเราก็นอนตื่นเช้ามาเราก็ไปไร่ไปเฮ็ดเวียก
โดย ถือว่า มีบ่ความคิดว่า โอ้เฮาชีวิตวัยรุ่นเฮาน้อยใจเด้เฮาบ่ได้ไปเล่นนำหมู่บ่ได้มีหมู่หลายบัดนี้บ่มีเนาะ
บ่
บ่มี
บ่เคยน้อยใจจักเทื่อ
เพราะว่าวัยรุ่นบางคนผัดมัก ลิ้นไปลิ้นอยู่หั่นอันนี้มีการซุ่มแซวกันตำกินตำกินหยังหั้นนะ
อา
ตามเบิ่งว่าเฮามี วัย21 22ปีนี่คือวัยรุ่นแล้ว
อืม
วัยที่ว่าคบหมู่คบคู่นะ เพื่อนหญิงเพื่อนชายว่าซั่นซะ
แม่น
ไปตั้งวงกินเหล้าอยู่หั่นกินเบียร์อยู่หั่นนะ
อืม
ตามที่เห็นมาเนาะ หรือว่าบ่กินเหล้ากินเบียร์กินส้มกินแซวนะ เว้าพื้นเว้าหยัง
อืม
ถือว่าบ่มีเนาะเจ้าบ่ได้มีเลยคือน้องคำนี่
บ่มี
แล้วก็บ่มีความคิดว่าน้อยอกน้อยใจเนาะ
บ่
เฮาก็อยู่ตามเฮา
ส่วนหลายก็มีหมู่เขาเจ้าแถวบ้านนี่แหละมาเล่นนำ
มีเนาะหมู่มาเล่นเนาะหมู่ที่ฮักแพงแหละถือว่าเขามาเยี่ยมมายามเขาคิดฮอดเขามาหาเพราะว่าเฮาบ่มีชีวิตวัยรุ่นนำหมู่เด้
แม่น แม่นแหละ
เพราะเฮาเต็มไปด้วยภาระตื่นมาค่ำมาเฮารู้แล้วว่า
อืม
หน้าที่การงานเฮาคือหยังเนาะ
คันเราได้ไปเล่นแหละ เราสิไปเฮ็ดเวียกบ่ได้เดะ
ปะเลยแหละ <laughs>
แม่น ตื่นเช้ามาแล้วยากโลดคันได้ไปเล่น แต่อันนี้บ่ค่อยไป จักแม่นหยังคันแบบเราบ่เคยไปเนี่ยนะ คันไปเล่นเรือนหมู่แหละ <laughs> คิดแต่อยากมา
อยู่บ่ได้มัน
<laughs> อยู่บ่ได้
คันเว้าหนึ่งคน introvert พวกนี้
แม่น
คนโลกส่วนตัวสูงคน บ่มักสุงสิงกับไผ
แม่น
อ้ายก็ไปลิ้นคนหลายๆก็อยู่บ่ได้ดนดอก
อืมแม่น
คือมักมาอยู่เฮือนนี่แหละมาเฮ็ดเวียกของอ้ายไปแบบนี้แหละ กลับมาอยู่เฮือนอ้ายก็ตัดต่อคลิปบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดอยู่ใน โทรศัพท์นี่แหละเวียกประจำ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ออกไปข้างนอก แต่เวลาเมื่อคนหลายๆไปหาหมู่หาคู่อยู่บ่ได้ดน
คือหมู่ถามว่าบ่เหงาบ่บ่ได้ออกไปเล่นแนวนั้นแนวนี้เพิ่นว่า
<laughs>
ก็บ่ได้เหงาเดะมาปั๊บฮอดเรือนก็ หยอกกับหมา <laughs> หยอกกับเป็ดแล้วก็แล้วตอนมีแมวแฮ่งเต็กแหล้วแฮ่งม่วนแหล้วตอนมีแมวหยอกกับแมว
<laughs> ก็คือว่าความสุขของเฮาไปนั่นนี่เลยเนาะ
แม่น
ก็ผู้บางคนเข้าบ่ถึง
ความสุขแนวนี้ อืม
วัยเดียวกันแหละเขาเข้าบ่ถึงเขาบ่มีภาระคือเฮาบ่มี
แม่น
โลกคือเฮาแหละก็เลย เฮ็ดให้เขาเข้าบ่ถึงเขาบ่รับรู้บ่ถึง นั่นแหละเพิ่นยังถามว่าบ่มันนั่นบ่ ยากไดคนสิเข้าถึงแบบนี้
<laughs>
<laughs> คนบ่ คือมันอยู่คนละอันนั้นน่ะสไตล์แหละคนละโลกคนละ วิธีแหละ
แม่น
ของเฮาวิธีของเฮาชีวิตของเฮาเป็นอันนี้ ของเขาเจ้าไปลิ้นไปแซวไปกินตำกินส้ม สนทนากันนั่นนี่ ชีวิตของคนเฮามันบ่คือกันเนาะ มีวิธีคือกัน คือว่าแหละ บ่คือกัน ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง เขาก็ยังหมู่เขาก็ยังถามเด้เนาะ <laughs> บางเทื่ออ้ายก็ยังคิดสงสัยอยู่ว่าเอ้าเรามีวิถีชีวิตแบบนี้เราสิมีความคิดแนวใดเฮาก็อยากถามเฮาก็อยากรู้ให้
อืม
FC ได้รู้นำแต่แล้วเพิ่นก็มีความสุขของเพิ่นแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
นี่คือเรื่องราวของน้องคำเพิ่นนำชมเนาะได้ถามได้ไถ่ได้ถามคันอยากรู้อีกก็ไล่มาเบิ่งแต่ละ EP แต่ละ EP ท่านผู้ชมเห็นหมดความเป็นอยู่ของน้องเพิ่นคนสู้ชีวิตสาวน้อยสู้ชีวิตคนแข็งแกร่งท่านผู้ชมเนาะก็ที่ให้ติดตามแต่ละ EP แต่ละ EP มื้อนี้ก็มาติดตามวิถีของน้องความเป็นอยู่ของน้องเพิ่นอีกเนาะโอเคท่านผู้ชมเฮาสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมเนาะพุ่นละEP หน้าพุ่นละจะได้มาเยี่ยมมายามอีกจากมื้อใดท่านผู้ชมเนาะก็บ่ดนดอกเนาะ FC เพิ่นก็คือสิคิดฮอดคิดถึงนั่นล่ะ <laughs> น้องคำเพิ่นก็ปัจจุบันนี้น้องคำเพิ่นก็ยังโสดเนาะ
โดยแม่นแหละ
ยังบ่ได้มียังบ่ได้เปิดใจเด้อท่านผู้ชมน้องคำเพิ่นนี่ยังขอสู้ชีวิตทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อแม่ก่อนเนาะ
โดย
ก็ที่สำคัญคือน้องเพิ่นเว้าแหละ EP ก่อนน้องเพิ่นเว้าว่าคันเฮือนได้เฮือนได้ซานแล้วเฮือนแล้วซานหมดมีความเป็นอยู่ที่เหมาะสมบ่หรือมีเฮือนซานที่หนาแน่นน้องเพิ่นจังเปิดใจเนาะ
โดย
เปิดใจหมายถึงว่าเปิดใจให้ผู้ชายเข้ามาหรือว่าเปิดใจรับเอาอันชีวิตคู่หรือว่าเพื่อนคบหาเนาะ
โดยแม่นแหละ
ตอนนี้เฮาก็ยังว่าบ่ได้มีแล้วก็บ่ได้คิดสิเปิดใจเพิ่นว่าเนาะยังขอมุ่งมั่นสู้ชีวิตทำงานเลี้ยงพ่อแม่ก่อนเนาะเอาล่ะเนาะพบกันใหม่ใน
โดย
EP หน้าเด้อท่านผู้ชมเนาะสำหรับ EP นี้สำบายดี
สบายดี